มาแล้วครับ มาแล้วครับ อึ่งครับกบสวบ มาแล้วครับ กบ กบสวบนะครับ มาแล้วครับกบสวบ เฮ้ย เต็มคำ กบสวบทำงานแล้วครับ ตัวที่หกมาแล้วโยโย่ กบสวบกบสวบ ขึ้นขึ้นโอ้มันขึ้นตัวหลายตัวอยู่ปลาว่านอ่ะ ขึ้นร้อยสามตัว เออ